ต้องดูดบุหรี่ด้วย สวัสดีครับ งานเนี้ยครับ มันมีพลัง มันเกิดจากแนวความคิดที่เกี่ยวกับความเชื่อระหว่างมนุษย์ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สังเกตได้จากฐานบูชาข้างล่าง ฐานบูชาข้างล่างมีอักขระโบราณสลักไว้ แล้วก็ contrast กับใบหน้าของหุ่น ซึ่งเป็นงาน modern คุณอาจจะยังไม่เข้าใจงาน modern กับงานศิลปะพื้นบ้านเป็นยังไง อันนี้เราเอามาจับผสมผสานกันให้เกิดเป็นเนื้องานชิ้นใหม่ ซึ่งมีความสร้างสรรค์และมีพลังและมีอารมณ์มีจุดเด่น จุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนามนุษยชาติ
อธิบายเรื่องอ่า symbol ในแก้วน้ำครับ
สัญลักษณ์ใช่ไหมครับ chicken shit เนี่ยมาจากอาจารย์คนหนึ่งที่น่ารักมากของเราทำพื้นเป็นรูก็ไม่ได้
ครับผม
ตึกน่าอยู่เพราะเขาแค่นี้แหละครับ ทุกคนก็รู้ว่าเขาเป็นใครใช่ไหมครับ
ปรบมือ
โอเคว่างว่าง